ฮันเนี้ยสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับมิสแม็กโซลาอีกแล้วกับเกม Werewolf Tycoon นั่นเอง เราก็จะมาเล่นเป็นน้องหมากันนะคะ โอ้โห ดูมันหลบ ดูหน้าตามันหลบเนียนมากเลยนี่หนู โอเคมา เราจะมาเริ่มเล่นกันเลย เอ๊ะอันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค โอ้โห เดี๋ยวเอาเมาส์กวาดไปมองรอบๆก่อนนะคะ มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันมีแค่นี้เหรอ เอ่อ ดูพระจันทร์สีสวยมากเลย พระจันทร์สีเลือดไม่ใช่แล้ว เรามาเริ่มเล่นกันเลย คืนที่หนึ่ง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  เฮ้ย นั่นมันคน เฮ้ย นาย เล่นยังไงวะเนี่ย สอนเราบ้าง เราเล่นไม่เป็น แป๊บสิ เดี๋ยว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  เอ้ย กดยังไงเนี่ย ดับเบิลยู เอ เอส ดี ไม่ได้ เดี๋ยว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  นายใจเย็นนะ เรา เรายังไม่มีใครสอนเล่นเลย นายทำอย่างนี้กับเราได้ไง เอ้า จะเช้าแล้ว หรือว่าต้องหลบอะ werewolf ไม่ได้กิน ทำให้อดตาย What werewolf อดตาย โอ้ตายแล้วอนาถ เจ้าสาวไม่กล้าอดกิน ฝากลูกเมียก็ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคฮะ เดี๋ยวเรากลับไปเล่นกันอีกรอบ เอ้ยเดี๋ยว โอเคมาเรามาดูนี่คืออะไร เอ่อ อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอเคมาเล่นกันต่อ เดี๋ยวจะพยายามลองดูนะว่าเล่นยังไง หมู่คนเดินต๊อกแต๊กมากันสี่คน แล้วก็แดกไป อืมอร่อยจุงเบย นี่อุ้ยเพลงสุดยอด โหแล้วไงต่อ เด้อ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 อุ้ยเช้าแล้ว ตึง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  เย้ มีผู้รอดชีวิตไปหนึ่งคน กินได้สามคนก็สุดยอดหนังสือพิมพ์ข่าวด่วนข่าวด่วนมีคนตายอยู่ในสวน ตำรวจกำลังสืบสวนอยู่ว่าเป็นใครกันแน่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 คืนที่สองสองสอง ไอ้เอ็นตอกแตกตอกแตก หน้าตาหน้ากินแต่ละคน แดกไหมมานี่ ทุกคนอย่าหนีเราไปสิ มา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 อุ้ยอีกคนนี้คนนึงเอ้ยอร่อยจุงกระเบยมาเช้าซะแล้ว แหม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โห โหไม่มีใครรอดชีวิตออกไปเลยบอกอีกตั้งหกคนโอ้โหเรานี่สุดยอดไปเลยไม่ใช่ละโอเคค่ะต่อต่อ อ่า too high or not too high นั่นคือจะซ่อนหรือไม่ซ่อนนั่นแหละคือคำถาม what งงแบบข่าวด่วนทุกคนเริ่มบ้านแล้วที่จะมีหมาป่าอยู่ในนี้ในสวนของเราผู้รอดชีวิตก็บอกว่า มีหมาป่า werewolf อยู่ในสวนในที่สาธารณะของเราขอให้ท่านช่วยด่วนๆครับเจ้านาย คืนที่สามสามสาม เฮ้ยนักข่าว what เขาจะถ่ายรูปแล้วเหรอ ถ่ายรูปไปลงหนังสือพิมพ์ดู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 แต่ละคน อือหือน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่มามากินแล้วลูก เพื่อนลูกเพื่อนหลานของเจ้าเจ้าเจ้าหืมไม่ทำประกันชีวิตใช่ไหมเห็นไหมตายเร็วเห็นไหมบอกเลยทำประกัน เอ้ยไม่ทำประกันชีวิตเห็นไหมคนต้องทำประกันชีวิตนะคะไม่งั้นตายไว <laughs> โอเคขอโทษขอโทษด้วย พระจันทร์เต็มดวงทุกๆคืนเลยมันผิดหลักวิทยาศาสตร์ไปแล้วนะ โอ้โหผิดหลักวิทยาศาสตร์กันเลยทีเดียวบอลช่วยด้วยครับ โอเคคืนที่ สี่ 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 นักข่าวอีกแล้วจ้าสองคนเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันเดินเข้ามาใกล้กว่านี้ก่อน เดินมาสิ yes อย่างนั้นแหละ yes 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 แล้วก็กินเลยอื้อหือทุกคนโอ้โหมีผู้รอดชีวิตไปสองคนนะฮะนะอื้อหือมีไปกี่คนแล้วเนี่ย ตื้อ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 ไปไม่ได้หรอตรงนั้น <laughs> เอ๊ะ ผู้รอดชีวิตไปสองฆ่าเหยื่อได้หกคนคนคน โอเค next ทุกๆคืนเราจะพบหมาป่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ หมาป่ามีพยานต้องสองคนแน่ <laughs> ไอ้นักข่าวสองคนกินเลยจ้าอยู่ด้วยกันใช่ไหมเฮ้ยนั่นมันนักข่าวสวยแล้วตู เดี๋ยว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 หลบก่อนหลบก่อนนักข่าวกินนักข่าวคนแรกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นนี่ด้วยกินทัน ทางนู้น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 เขาวิ่งหนีเราไปแล้วหลบก่อน เช้าเราจะตึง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 โหนาฬิกานั่นมันบอกบอกเวลานี่นะ โอ้โหเดี๋ยวเราต้องมองนาฬิกาบ่อยๆสงสัยเราอยู่ที่ลอนดอนนะเนี่ยคืนที่หกหกหก <sighs> อุ้ยขออภัยค่ะอุ้ยนั่นมัน ยู เอฟ โอ เดี๋ยวเราสนใจแต่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแต่นักข่าวนักข่าวอย่าถ่ายรูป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 ตรงนั้นตรงนั้นตรงกินโอเค เฮ้ยไอ้นี่ยืนนิ่งเยอะยืนยืนยืนนิ่งเหรอฮะยืนนิ่งเหรออ่ะกลับ พระอาทิตย์อรุณรุ่งขอบฟ้า ผู้รอดชีวิตไปหกบาทเธอเยอะแท้เขาบอกว่าอย่าให้มีผู้รอดชีวิตไปเยอะมากนะฮะทำไมอ่ะ <coughs> นักข่าวจะมาตามนั้นเหรอ หนึ่งคนสองคนอืสามคนสี่คนห้าคนหกคนโอ้ my god เจ็ดคนมาตามที่เราจริงๆด้วย จะกินยังไงวะเนี่ย กินเลยจ้าตอนก่อนกินนักข่าวทีละคนอุ้ยนั่นมันถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วเดี๋ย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 วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่กินกินมันกินมัน โอ้ยไม่ทัน สวยแล้วตรูรอดไปสิบคน เย้รอดยังไงเนี่ย เราพบตัวหมาป่าแล้วเราจะส่งหน่วยกำลังเข้าไปเอาไม่นะ อืมเอายังไงแล้วเนี่ยไอ้นี่กล่องอะไรอ่ะ อืม เฮ้ยคลิกได้ด้วย เฮ้ยปลอมตัวได้ด้วยเหรอ ไม่รู้แหละเอาปลอมตัวออกมากินหรือเปล่า อร่อย ฝากลูกเมียค่ะด้วย Best score สี่สิบสาม โอ้ my god นั้นเราเอาไงดีวะ โอ้โห เราควรจะเล่นต่อไหม โอเค เล่นต่อถ้าจะดี ปะลุย นั่นนะท่านผู้ชม มาแล้วค่ะ นักข่าว หนึ่งสองคน นี่แน่กินซะเลย นี่รีบกินรีบกินรีบกินนักข่าวกินนักข่าวไม่ไม่กินนักข่าวไม่ใช่กินได้ดีกินนักข่าว yes นั่นไงรอดไปต้องหลายคนเชียวอย่างนี้นักข่าวก็มาเยอะดีเล่นยาก ยี่สิบหกคนแล้วคุณเราชีวิตไปเก้าอะไรกันเนี่ยคืนที่หก แม่เจ้านักข่าวโอ้โหเดินเป็นฝูงเป็นตับเดินเป็นฝูงเป็นตับ อย่างนี้ต้องรีบกิน โอ้ยมันกินทีเดียวสองคนไม่ได้หรือไงเนี่ย ออกไปไม่ได้อะไรวะ นี่กินซะเลยหมั่นไส้ไหนๆก็ตายแล้วคืนนี้ โอ้โหนักข่าวยังรอดไปหลายคน จะเช้าแล้วจะเช้าได้ไงนักข่าวมีลูกตู่ใช่ไหมฮะเอากินแม่ง รอดไปสิบเอ็ดคนค่ะท่านผู้ชมแต่ฆ่าได้ทั้งหมดสิบสี่คนป้ายี่สิบสี่คนเลยเหรอเอ้ยยี่สิบห้าคนเลยเหรอในด่านหนึ่ง พบหมาป่าแล้วโอ้ยกองกำลังมาอีกแล้วจ้ะ ไหนดูสิ หรือว่าเราต้องกินไอ้นั่นอ่ะกินไอ้คนวิทยุ หรือเปล่า โอเค กินวิทยุปังอึ ฮือฝากลูกเมียวค่ะด้วย อืมตายอนาเลย อร่อยเหาะ เอ้ยนั่นมันนะคะของคนยืนติดกันก็สวยสิ มามามาให้กินก่อนลูก เราเป็นหมาป่าตัวใหญ่ เพื่ออนาคตที่ดีนายต้องอยู่บนท้องเรานะ นายจะได้ไปเจอกับโลกอันโหดร้ายไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า เก้าคนครับไม่มีใครรอดชีวิตไปได้ นี่ก็ข่าวเดิมนะคะ คืนที่สี่ เฮ้นาย กินเลยจ้ารออะไรรอช้าอยู่ใหญ่ มาให้เรากินเสียดีๆมาอ๋อไอ้นี่ยืนนิ่งยืนนิ่งอีกแล้วเหรอฮะสองคนนี้เงียบ เฮ้ยนั่นมันเหยื่อรายต่อไป yes เช้าซะแล้ว ซ่อนได้เนียนมากเลยขอปรบมือ <laughs> ใครไม่เห็นตาสวดจริงๆเนี่ยทั้งหูทั้งจมูกออกมา คืนที่ห้า นาย มาหาเรามามะเหยื่อที่น่ารัก โอ้โหเต็มไปหมดเลยนี่ไปหานักข่าวก่อนดีกว่าเนาะ หรือยังไงดีคะน้องข่าวเดินจากไป กินเลยดีกว่าจ้าไม่รออะไรแล้วนั่นนักข่าวจะกินก่อนเลย แหมอร่อยหอม เย้ ฮึบหลบ ก็เกมนี้ทำมาจากแฟลชนะคะก็ทำได้ดีนะชอบชอบอยู่ คือถึงมันจะเป็นการที่ werewolf ต้องกินคนก็เถอะนะแต่ไม่เป็นไรเฮ้ยนั่นมัน ยู เอฟ โอ what the fuck กินนักข่าวก่อนคนแรกเสร็จแล้วโอ้ยตายแล้วอือหือไอ้นี่ไอ้นี่อย่าถ่ายรูปได้ไหม อืมรู้นะเราเราเป็นดาราเนี่ยโอ้โหขนฟูฟ่องอย่างนี้ใครก็ใครเขาก็ชอบขน คนหมาป่าน้อยน่ารักจริงๆหลบ นะฮะ โอ้โห สี่สิบสี่คนแล้วจ้า รอคืนที่เจ็ด นักข่าวหนึ่งสองคน ทำไมเขาเดินอยู่ขอบขอบลืมลืมหนึ่งสองสามสี่โอ้สี่คน ห้าหกคนโอ้ my god เยอะไปแล้ว อย่าอย่าเอารูปเราไปอย่านั่นรูปเรา เอ้ยนั่นหนีไม่ได้ ไม่นะเขาหนีไปได้แล้ว เราไม่ให้หนีไปหรอก ไม่ทันแล้วช่างเถอะ มามา โอ้พบรูปเราแล้วจ้า เรากำลังเสริมมาแล้ว เฮ้ย หรือว่ารอจนกว่าจะเช้าดี แต่ว่าถ้าหนีไปเนี่ยก็คงจะตายนะเพราะมันบอกว่าคืนสุดท้ายใช่ไหม final round อยากรู้มันจะตายยังไงเหมือนกัน <laughs> ก็เดี๋ยวเรารอตอนเช้าก่อนเนาะ ตื้อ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  เช้าแล้วตึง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  อดตายว่าแล้ว werewolf อนาถว่าอดตาย ลูกเมียของข้าด้วยนะอย่าลืมข้าวเช้าข้าวโอ๊ตของข้าด้วยอย่าลืมเห็ดบนหลังของข้าด้วยหมัดด้วย มีตัวริมตัวเลือดอยู่บนหลังข้าด้วยโอ้ยพอเถอะ